สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับฟินอีกแล้วนะคะ ก็ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่แบบว่าแปลกใหม่ในช่องนี้มาก เพราะว่ายังไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็คือการไดเอทด้วยสลัด 6 วันค่ะ ก็หลังจากฟินกลับมาจากออสนะคะฟินก็มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะคะทุกคนแต่ว่าเวลาลดน้ำหนักเนี่ยสิ่งที่ยากต้นๆของฟินเลยนะคะ ก็คือการที่ plan ว่ามื้อต่อไปเนี่ยเราจะทานอะไร เราจะต้องแบบทานยังไงบ้างให้แบบมีสารอาหาร ทานยังไงบ้างให้แบบว่ามัน healthy แบบอยากทานอะไรอะไรเงี้ย การคิดเมนูอาหารเป็นอะไรที่แบบว่ายากมากนะคะ ครั้งนี้นะคะฟินก็เลยจะไดเอทด้วยการทานสลัด 6 วันโดยคอร์สนะคะที่จัดมาจาก Gleansalad ค่ะ Gleansalad เนี่ยเป็นร้านสลัดที่แบบว่าเขามีเมนูแบบเดี่ยวๆขาย แล้วเขาก็มีเมนูที่เป็นคอร์สขาย มีแบบคอร์สหลายแบบ มีแบบคอร์สแบบ3วัน 6 วัน Get Fit หรือแบบคอร์สที่ส่งต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งแบบเมนูสลัดเขาแบบอร่อยทุกอัน อร่อยแบบเหมือนไม่ได้กินสลัดอะเหมือนไม่ได้กินอะไรที่ healthy อยู่ เหมือนกินอะไรที่แบบอร่อยแล้วเรา enjoy นะคะ ถ้าสมมติว่าสั่งเป็นคอร์สแล้วมีอะไรที่แบบว่าเราไม่ทานอย่างเช่นฟินเนี่ย มันจะมีเมนูหนึ่งที่เป็นแบบ ผลไม้เยอะๆอะไรเงี้ย แล้วแบบฟินอะไม่ทานบีทรูทนะคะ ฟินก็แจ้งเขาว่าแบบเออฟินไม่ทาน เมนูนี้แบบฟินทานไม่ได้แบบเปลี่ยนเป็นอะไรได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบบอกเขาได้ว่าถ้าเราไม่ทานอะไรก็คือแบบเปลี่ยนได้นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ที่ฟินสั่งกรีนสลัดมาทาน เพื่อที่จะลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่า 3 ครั้งก่อนหน้าเนี่ยฟินแบบว่าสั่งมาเพราะว่าฟินรู้สึกว่าตัวเองทานผักน้อย ทานผักแบบไม่พอแล้วก็อยากที่จะแบบว่า ปรับปรุงระบบขับถ่ายของตัวเองนะคะฟินก็เลยแบบว่าพยายามที่จะกินผักเยอะขึ้นก็เลยแบบสั่งคอร์สมา ซึ่งคอร์สก่อนๆที่ฟินสั่งมาเนี่ยจะเป็นคอร์ส3วันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ค่ะ เพื่อลดน้ำหนักโดยเฉพาะอะค่ะฟินสั่งมา 6 วันค่ะทำเป็นคอร์ส 6 วันนะคะ ก็จะไปให้ทุกคนติดตามดูกันนะคะว่าใน 6 วันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะคะ starting น้ำหนักฟินเนี่ยอยู่ที่เท่านี้ ไปดูนะคะว่าหลังจากผ่านไป 6 วันแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ดูกันเลย นี่นะคะก็คือเมนู 3 วันแรกของเรา มีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าฟินทำเป็นคอร์ส 6 วันนะคะ เขาก็เลยจะแยกส่งเป็น 2 รอบ ก็คือเป็น 3 วัน 3 วันนะคะ นี่ เขาก็จะใส่ผักมาในแบบกล่องนะคะ แล้วถ้ามีพวกเนื้อสัตว์หรือว่าแบบท็อปปิ้งเพิ่มอะไรเงี้ย เขาก็จะแยกมาใส่แบบกล่องเล็กๆ อย่างแบบอันนี้ก็เป็นแบบเนื้อแซลมอน แล้วก็เป็นแบบไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้แบบว่าค่อยมาเทใส่ตอนที่เราจะกิน ในกล่องก็จะเป็นพวกแบบผักกับซอสอะไร อันนี้นะคะก็จะเป็นมื้อแรกของเรานะคะ เป็นข้าวหน้าแซลมอนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่ฟินขอเปลี่ยนค่ะก็คือเมนูจริงๆเนี่ยมันเป็นเมนูนี้ ซึ่งฟินไม่ทานนะคะ ฟินก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ ก็เลยได้เป็นสิ่งนี้มา อร่อย ยำสาหร่ายแบบอร่อยมาก เขาไม่มีซอสมาให้เพราะว่าข้าวเขาปรุงรสมาแล้วอะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาของอีกมื้อแล้วค่ะ นี่ก็เป็นมื้อกลางวันของวันแรกนะคะ ก็จะเป็นโซบะที่แบบว่าเป็น top 2 ของเมนูที่ฟินชอบมากที่สุดของกรีนสลัดนะคะ วิธีกินก็คือแบบ ราดเลย นี่นะคะ วันแรกนะคะก็ผ่านไปด้วยดี3มื้อก็คือยังไม่เลี่ยนไม่ เอียนไม่อะไรเลย ก็คือยังกินทุกอย่างจานอย่างอร่อยอร่อยอะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ฟินก็อยู่บ้านที่นครสวรรค์นะคะ ก็วันนี้มีงานทำบุญแบบว่าครบรอบคุณยายนะคะ ก็เลยไปอยู่นครสวรรค์แบบว่าโดนลักพาตัวมาตั้งแต่เช้า แต่ว่าฟินก็เอา อาหารมาด้วยอะค่ะ มื้อนี้จะเป็นอะไรอะคะ เดี๋ยวฟินจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ มันคือพิซซ่าค่ะทุกคน นี่มีพิซซ่าแบบว่า healthy อะค่ะก็จะมีซอสอันนี้ ซึ่ง เมื่อวานอะโซบะเป็นแบบเมนูที่ฟินบอกว่า top 2 ใช่ไหม อีกอันหนึ่งที่ฟินชอบมากๆอะก็คืออันนี้ค่ะทุกคน คือเป็นแบบเมนูที่แบบ ได้กินแล้วก็ happy มากๆอะค่ะ มีแป้งนี่แล้วก็มีสลัด แล้วก็มีซอสพิซซ่าที่แบบ อร่อยมากค่ะ นี่ก็เป็น งานทำบุญครบรอบนะคะ ของแบบ คุณยายคุณพ่อก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี ทุกคนก็จะมาจากกรุงเทพเพื่อมาทำบุญที่นครสวรรค์ค่ะ อันนี้ก็คืออาหารของเราที่เราเอากลับมาเราก็ต้องเอากลับนะคะ เพราะเราทานไม่หมด <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูที่น้ำสลัดเนี่ยเป็นแกงกะหรี่นะคะ เขาก็จะมีมันฝรั่งมาให้ไก่แล้วก็ไข่นะคะ แยกมาแล้วก็มีแบบแครอทหอมถั่วอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็น มื้อเย็นของวันที่2นะคะ เป็นสลัดแซลมอนจิ้มแจ่วมาโย มื้อเช้าของวันที่3นะคะ สลัดหมูย่าง จิ้มแจ่ว spicy ชาบู spicy ไหมจิ้มแจ่ว ค่ะ จะขึ้นชื่อให้อะค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นมื้อกลางวันของวันที่3นะคะ คือสลัดต้มยำกุ้งนะคะ ซึ่งแบบ อร่อยมาก คือที่ฟินบอกว่าแบบ top 2เมนูโปรดของฟินนะคะ คือฟินลืมเมนูนี้ไปเลย คือเมนูเนี้ยอร่อยมาก คือน้ำสลัดอร่อยมาก เขามีขายแบบเป็นขวดแยกแล้วฟินก็ซื้อมาด้วยนะคะ ต้องลองเมนูนี้จริงๆ เขาก็ไม่ได้มีแต่สลัดมาให้เรานะคะ อันนี้ก็เป็น โยเกิร์ตนะคะทุกคน แล้วก็มีกราโนล่ามาให้แบบนี้ โยเกิร์ตก็คือแบบ clean เหมือนกัน เขาจะมีให้มา3กระปุก อันนี้เป็นบลูเบอรี่ มีอีกอันหนึ่งฟินไม่ชัวร์ว่ารสอะไร แล้วก็มีรสพีช ซึ่งอันที่ฟินชอบที่สุดก็คือพีชกับบลูเบอรี่นะคะ มื้อเย็นวันที่3นะคะ ก็เป็นเมนูโซบะอันเดิมที่เหมือนกับวันแรกเลยนะคะ อาหารวันที่4ถึงวันที่6ก็มาส่งแล้วนะคะ เขาจะมาส่งประมาณ 11:30 ถ้าใครที่ทานอาหารเช้าเร็วกว่านั้นก็อาจจะแบบว่าต้องถามเขานิดนึงว่าส่งเร็วกว่านี้ได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่นี่คือของฟิน ก็จะมีสลัดเหมือนเดิม แล้วเขาก็จะแยกพวกเนื้อสัตว์ที่จะต้องแบบอุ่นร้อน อันนี้คือของทานว่างนะคะ ของว่างที่เขาแบบให้มา ให้เป็นโยเกิร์ตมี3รสนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นมื้อแรกของวันที่4นะคะ ตอนนี้ฟินก็เพิ่งตื่นนะคะ แล้วฟินก็กำลังจะเข้าคลาสเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวกินไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ฟินก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวฟินจะออกไปเรียนเต้นกันนะคะ เพราะว่า NCT Dream นะคะ เพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะคะ เพิ่ง come back Glitch Mode นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเต้นเพลงนี้กันนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วอยากเต้นเพลงของ Dream ให้ได้สักครั้ง
Me down 지어불가 모두 다 say I'm too much.
ตอนนี้ฟินก็เพิ่งกลับจากไปเต้นมานะคะ เหนื่อยมาก อันนี้ก็คือมื้อกลางวันของวันนี้ มีข้าวหน้าหมูกิมจิคิดว่า หอมมาก เป็นแบบเมนูข้าวแบบ นี่คือสิ่งที่โหยหา เดี๋ยวเราจะมาลองชิมเมนูนี้กันนะคะ ฟินยังไม่เคยกินเมนูนี้เหมือนกัน เพราะว่าปกติฟินสั่งแบบ 3 วัน อันนี้มันจะอยู่ในคอร์ส 6 วัน กลิ่นดีมาก แบบดูจุยซี่ ดูแบบฉ่ำมาก เรามาลองกินกัน หมูผัดกิมจิ มันอร่อยมากเลยอะทุกคน <laughs> มันอร่อยมากเลยอะ คลีนจริงปะเนี่ย อร่อยมากอะ อร่อยแบบ อร่อยมากอะ อร่อยอะ นี่นะคะก็เป็นมื้อเย็นของวันที่ 4 นะคะ เป็นสลัดพิซซ่าเหมือนเดิม เย้ ก็เดี๋ยวฟินจะกินอันนี้แล้วก็ไปทำงานต่อนิดหน่อยนะคะ วันนี้แบบแอบหิวเพราะว่าใช้พลังงานไปเยอะมาก มื้อแรกของวันที่ 5 นะคะ เป็นมื้อเช้า เป็นซุปกิมจิ ที่เมื่อวานเป็นแบบว่าค่อนข้างพอใจกับหมูผัดกิมจิเขามาก วันนี้เราจะมาลองชิมซุปกิมจิกันว่าอร่อยขนาดไหน เมนูเนี้ยก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน เพราะว่ามันอยู่ในคอร์ส 6 วันนะคะ อร่อย อร่อยอะ อร่อยกว่าร้านอาหารเกาหลี <laughs> หลายๆร้านอีกอะ ทุกคนคะ This coffee Americano เพราะชีวิตขาดกาแฟไม่ได้นะคะ ก็จะกินเป็นแบบอเมริกาโน่ที่ไม่มีน้ำตาล เพราะว่าเรา on a diet ทุกคนมันแบบแปลกมากแบบวันแรกๆอะฟินไม่หิวเลยนะ แต่แบบวันนี้วันที่ 5 วันที่ 4 วันที่ 5 ฟินหิวมากจนต้องแบบทานโยเกิร์ตที่เขาให้มาเป็นของว่าง นี่นะคะโยเกิร์ตของเรา กราโนล่าเขาก็คือแบบคลีนอะทุกคน เย้ พีชเขาอะเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะ นี่เลยนะคะ มื้อกลางวันของวันที่ 5 สลัด อบ เป็ดย่างนะคะ ซอสราสเบอร์รี่ เมนูนี้ก็คือฟินยังไม่เคยกินเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราจะลองไปทานกันดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ขอชิมซอสก่อน ซอสแบบราสเบอร์รี่ซอส อร่อย เหมือนแยม แต่ว่า ฟินเป็นคนที่จะไม่ชอบ น้ำสลัดที่เป็นรสชาติผลไม้เท่าไหร่เดี๋ยวเรา ลองดูกับผักนะ อร่อย ขอลองกับเป็ด มันอร่อยมากเลยนะคะทุกคน จานนี้อร่อยมากอ่ะ อันนี้อร่อยมาก
Hell, it's like you know what I mean? And that's just hard. It's just tiring.
I get you.
Are you pushing up?
No.
Yeah, but anyways, it was just tired. But then, yeah. This is just a start. This is just a start, you know? It's not like we're calculating stuff yet.
มื้อเย็นของวันที่ 5 นะคะ ก็เป็นสลัดหมูย่างชาบูจิ้มแจ่ว spicy mayo นะคะ วันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน วันที่ 6 แล้ว เอาจริงๆก็ผ่านไปเร็วมากเลยนะ อันนี้มื้อแรกนะคะ เป็นยำสลัดแซลมอนนะคะ
เมื่อกี้เลยไปเล่นไปเซตครึ่งมาฟินใช่ไหมเซตครึ่ง <laughs> พักก่อนมานี่เลยเลยนั่งนอน
สลัดต้มยำกุ้งนะคะ มื้อกลางวันวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 6 ฟักทองกินคู่กับซอสต้มยำคืออร่อยมาก คือสถานที่ที่เรามาเล่นพิกเกิลบอลนะคะ มื้อสุดท้ายแล้วนะคะ ใน 6 วันนี้เป็นสเต็กไก่อบสูตรคุณยาย 70 ปีนะคะ สุดปัง ขอบคุณ สวัสดีค่ะทุกคนก็ผ่านไปแล้วนะคะกับการทานสลัด 6 วันนะคะ 18 มื้อของฟินนะคะ ก็จะมา recap แบบว่า experience ของการแบบว่าลดน้ำหนักอะไรให้ฟัง ก็อย่างแรกที่ทุกคนน่าจะสงสัยก็คือ ความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย แบบว่าน้ำหนักลดไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ก็ตอนแรกนะคะฟินสตาร์ทตรงนี้ และตอนนี้นะคะเป็นนี้ ตอนแรกนะคะฟินก็แบบคิดว่าน้ำหนักอะน่าจะลดอยู่แล้ว เพราะว่าฟินกิน healthy ขึ้นเยอะมากแบบกินผักอะไรอย่างนี้ตลอดเลยทุกมื้อ ก็คิดว่าแบบน้ำหนักน่าจะลงอยู่แล้ว แต่ว่าที่ฟินไม่คิดคือฟินไม่คิดว่าแบบในระยะเวลา 6 วัน fat กับ muscle mass เนี่ยจะแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้นด้วยนะคะ ก็คือแบบลดหมดเลยทั้งน้ำหนัก ทั้งแบบ fat ทั้งแบบ muscle การลดน้ำหนักก็คืออย่างหนึ่งแต่ฟินรู้สึกว่าการที่เรากินแบบนี้มันเป็นการที่เราแบบว่าเหมือนแบบ clean body ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าแบบ healthy healthy แบบทานแต่ผักอะก็เป็นเรื่องที่ฟินรู้สึกว่า เป็นประโยชน์ <laughs> ให้กับร่างกายตัวเองนะคะ นอกเหนือจากการลดน้ำหนักแล้ว เมนูคอร์สเขาว่าอร่อยมาก อร่อยทุกเมนู ทั้งเมนูที่แบบเคยกินมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เมนูที่แบบว่าเป็นเมนูใหม่ที่ยังไม่เคยลองกินมา ก็คือไม่ผิดหวัง ก็คือแบบอร่อยทุกเมนูจริงๆ แล้วก็แบบทานหมด enjoy กับการแบบกินมาก คือสลัดแต่ละ portion ของเขาอะแบบใหญ่มากเลยนะคะ แบบแต่ละมื้อก็คือทานอิ่มทุกมื้อ แต่ว่า คือวันแรกๆอะฟินอยู่บ้านอย่างเดียวไม่ได้แบบว่าไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ แต่ว่าวันต่อๆไปเนี่ยฟินก็พยายามที่จะแบบ active ตัวเองแบบพยายามแบบไปเล่นยิมพยายามไปเต้นไปแบบว่าเล่นพิกเกิลบอลอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบหา activity ทำให้ตัวเอง แล้ววันที่แบบทำ activity พวกนั้นน่ะก็จะมีความรู้สึกแบบว่าแอบหิวแบบเร็วขึ้นเป็นพิเศษของว่างที่แบบวันแรกๆไม่ได้ทานโยเกิร์ตเขาอย่างเงี้ยก็แบบได้ทานนะคะ เพราะว่าแบบหิวระหว่างวัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ทำอะไรจริงๆอะพอชั่นหนึ่งเขาแบบใหญ่มากแล้วแบบอิ่มทุกครั้ง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มออกกำลังกายมันไม่ได้อยู่ท้องขนาดนั้นค่ะสำหรับฟินนะแบบว่าเวลาการกินสลัด แต่ว่าการที่กินแบบสลัดอย่างเงี้ยก็แบบมันก็ยากนิดนึงตรงที่แบบเราจะออกไปแบบทานข้าวกับเพื่อนไม่ได้ออกไปแบบเจอเพื่อนไม่ได้ เพราะเราก็อยากแบบกินเท่าที่แบบว่าเขาจัดมาให้ใช่ไหมคะไม่อยากแบบหลุดคอร์สก็แบบแอบยากนิดนึงตรงที่แบบไม่ได้ออกไปเจอเพื่อนเลย แต่ว่าก็น่ะหกแบบก็แบบ6 วันเพื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รวมๆแล้วนะคะ ก็เป็น experience ที่ดีแล้วฟินก็แบบ happy มากที่ฟินแบบทำทั้ง 6 วันได้แบบเสร็จสิ้น แล้วก็รู้สึกว่าแบบตัวเองกินดี แล้วก็รู้สึกแบบ happy ขึ้นนะคะ รู้สึกแบบว่าได้ทำอะไรดีๆ ให้ร่างกายตัวเองนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ Instagram นี้นะคะ Glean Salad นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์นะคะ อยากดูคลิปอะไรจากฟินอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย บ๊ายบาย